สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Basic Workshop กันนะครับ Basic Workshop วันนี้ก็ จะเป็น Basic นะครับที่ค่อนข้างจะอิสระหน่อยนะครับ ไม่ค่อย fix เรื่องสัดส่วนมากนะครับ เราจะมาทำแจกันดินกันนะครับ คาดว่าคงจะเคยเห็นกันนะครับ เป็นแจกันดินที่ใส่ต้นกกนะครับ ใส่ไปหรือต้นไม้ที่มีขนาดค่อนข้างสูงๆนะครับ เพื่อ อยู่ตามงานประดับหรือตามสวนนะครับ เรามา ทำเวิร์กช็อปกันนะครับ เป็น Basic Workshop นะครับ ขอเลือก Template นะครับ ตอนนี้ขอเลือกเป็นที่ Interior and Production Design ตัวนี้นะครับ หรือเมตรนะครับ ขอ Start using SketchUp นะครับ มีรูป สาวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ เลื่อนนะครับไปด้านหลังหน่อยนะครับสาวๆนะครับ การมีรูปคนเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถที่เปรียบเทียบสัดส่วนได้นะครับ สำหรับกระถางดินเนี่ยนะครับ สามารถกำหนดความสูงได้นะครับ เป็นกระถางดินที่มีขนาดนะครับ ความสูงสัก 30 เซน 40 เซน 50 เซนได้เลยนะครับ ว่า จะเอา สัดส่วนประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นแนวทางการใช้เครื่องมือนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ไม่ต้องการ fix แบบนะครับ เป็นการนำเสนอแบบให้กับผู้ชมวิดีโอแค่นั้นนะครับ นะครับ เรามาทำกันเลย ขอใช้ ตลับเมตรนะครับ เราจะดึงเส้นแกนน้ำเงินเนี่ย นะครับ มาทาง แกนสีแดงนะครับ เป็นแกนตั้งฉากนะครับ ขอใช้ความกว้างของแจกันนะครับ หารครึ่งนะครับ ความกว้างให้สัก 20 เซนเดี๋ยวนะครับ สัก ความกว้างสัก 15เดี๋ยว สัก 20 เซนนะครับ ก็จะดึงมาสัก 10 นะครับ พิมพ์มาเลยครับ 10 โทษทีครับลืมเปลี่ยนหน่วย ขอเปลี่ยนหน่วยก่อนนะครับ ไปที่ Model Info เปลี่ยนเป็น เซนติเมตรนะครับ จุดทศนิยม Precision ตัวนี้ใช้ ตำแหน่งเดียวนะครับ โอเคครับ ดึงมาเลยครับ ดึงมาจากจุด มาตามแกนสีแดงนะครับ ดึงแกนน้ำเงินนะครับ เส้นจากแกนน้ำเงินมาดึงมาตามแกนสีแดงนะครับ พิมพ์มาเลยครับ 10 โอเคครับ ส่วนความสูงนะครับ เราก็จะดึงตามแกนสีแดงขึ้นไปตามแกนน้ำเงินนะครับ เช่นสูงสัก 40 เซน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ 40 เซนนะครับ จะเทียบกับสัดส่วนคนก็ได้นะครับ 40 เซน 50 เซน ลองวาดดูก่อนนะครับ จะขอใช้ ดินสอวาดนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ Template อาจจะดูยากสักนิดนึงนะครับ template อาจจะดูยากสักนิดนึง โอเคครับคราวนี้ เราจะวาดแค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือ follow me นะครับในการวนนะครับ สำหรับโปรแกรม SketchUp นั้นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับโปรแกรม Pro Desktop นะครับในเรื่องวัตถุที่มีความโค้งมนนะครับ เป็นลักษณะของ Product ที่มีความละเอียดนะครับ และอาจจะไม่ได้ดีเท่าโปรแกรมเช่นโปรแกรม SolidWorks โปรแกรม 3D Max หรือ Maya ลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า โปรแกรม SketchUp นั้นเป็นลักษณะของโปรแกรมที่ ออกแบบคร่าวๆเป็นลักษณะของการสเก็ตนะครับแต่ ในการออกแบบโดยใช้ SketchUp นั้นหลายๆ ครั้งอาจจะมีความจำเป็นเราต้องการสิ่งของ ที่เป็นเครื่องประดับเข้าไปช่วยนะครับ เช่นแจกันเนี่ยนะครับมีต้นไม้มีดอกไม้ในลักษณะแบบนี้เป็นมีกระถางต้นไม้ นะครับสำหรับ SketchUp นั้นก็พอวาดได้นะครับแต่อาจจะไม่สวยเท่ากับโปรแกรมที่เป็นลักษณะของ การใช้ออกแบบ เราเรียกว่าประเภท Solid นะครับแต่ ลักษณะของ SketchUp นี้เป็นลักษณะของ Surface นะครับคือมันจะกลวง นะครับข้างในนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำต่อกัน นะครับ เดี๋ยวเราใช้ลักษณะของทรงเหลี่ยมไปก่อนนะครับทรงเหลี่ยมไปก่อน เรากำหนดแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะขอกำหนด ประมาณสัก เป็นแนวปากแจกันนะครับเดี๋ยวก็ โอเค นะครับ ตรงนี้ลงมาสัก1เส้นนะครับลงมาสัก1เส้น ตรงนี้ก็ลงมาสัก1เส้น เสร็จแล้วเราใช้เส้นโค้งวาดนะครับ ด้านในดันเข้าไปครับแล้วอ่านค่าดู นะครับตอนนี้ใช้ประมาณสัก 1.4 นะครับพิมพ์ไปเลย 1.4 1.5 นะครับ 1.4 1.5 ตรงนี้ครับ 1.4 นะครับตอนนี้ก็เป็นโค้งด้านนอกโค้งด้านนอกตรงนี้นะครับ นะครับก็เข้ามาอีกนะครับเข้ามาอีกประมาณสัก1เซนตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ ตรงนี้ ใช้เส้นล่างเอานะครับ คลิกนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไป 1.4 นะครับจะทำให้ง่ายขึ้น จากนั้นเราใช้ดินสอต่อขึ้นไปนะครับใช้ดินสอต่อขึ้นไป โทษทีครับใช้ดินสอต่อ โอเคนะครับวิธียกเลิกดินสอก็ นะครับอาจจะ ใช้ตัว ESC นะครับ Escape ที่คีย์บอร์ดนะครับ คนอาจจะใช้กันคลิกนะครับคลิกขวานะครับลักษณะแบบนี้ ยกเลิกนะครับ นี่นะครับ กด Escape ต่อไปครับจะเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนที่เป็น ตัวของแจกันครับเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่เราได้ส่วนคอนะครับส่วนนี้ ส่วนตัวของแจกันนะครับเดี๋ยวเราจะ mark จุดไว้ก่อน mark จุดนะครับเดี๋ยวขอ mark จุดตรงนี้ไว้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเค เราใช้เส้นโค้งเช่นเดียวกันนะครับเส้นโค้งเช่นเดียวกัน แล้วก็ ดึงออกด้านนอกนะครับดึงออกด้านนอก ตามเส้นนะครับพยายามไต่ตามเส้นนี้นะครับจะปลอดภัยเพราะว่าจะได้วาดไม่ผิดนะครับลักษณะ จากนั้นก็ต่อเส้นลงมานะครับ ให้ได้ความหนานะครับให้ได้ความหนา ช่วงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ คลิกมาแล้วก็ดันไปดันออกไป ใช้ดินสอต่อลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ก้นนะครับ ก้นแจกัน จากนั้นเราก็ใช้ยางลบลบนะครับส่วนที่เราไม่ต้องการออก เส้นที่มัน เป็นเส้นกั้นระหว่างพื้นผิวนะครับแล้วก็ออกด้วย นะครับตอนนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับหมุนให้ดูนะครับหมุนให้ดู ชมวิดีโออาจจะงงนะครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน นะครับส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองทำเป็นแจกันใบแรกดูก่อนนะครับว่าจะเป็นแนวไหนนะครับส่วน จุดนี้เราสามารถใช้เครื่องมือ move ได้นะครับส่วนนี้ เช่นเราต้องการ move เข้าด้านใน1เซน นะครับ1เซนอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ move ได้ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ รูปวงกลมนะครับ รูปวงกลม นะครับคลิกนะครับ ให้วาดตาม ให้วงกลมนั้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่าอยู่ในแนวฉากนะครับ ให้ใหญ่กว่าก้นแจกันสักนิดหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็ สังเกตว่า วงกลมเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เนื่องจาก SketchUp ให้มา 24 segment เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรของโปรแกรม ถ้าต้องการให้โค้งมากกว่านี้นะครับลองใส่ไปสัก 50 ตามด้วย S นะครับ S สิงคโปร์ S นะครับ segment เห็นไหมครับ จะโค้งนุ่มนวลขึ้น จากนั้นเราก็ ลบพื้นผิวตรงนี้ซะ จะได้ไม่ปนกับวัตถุตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ follow me นะครับ follow me นะครับ คลิกที่ตัว วัตถุนะครับ ต้องเป็นส่วนเดียวกันนะครับ ถ้ามีเส้นกั้นอยู่เราต้องลบให้เป็นเส้นเดียวกัน คลิกไปนะครับ คลิกไปแล้วก็วนนะครับ วนให้มาตรงกับจุดเดิมนะครับ จุดเดิมจะมีคำว่า end point นะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เป็นลักษณะเป็นแจกันแบบนี้ นะครับ เป็นแจกันลักษณะของแจกันดินนะครับ เดี๋ยว นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง ให้ผู้ชมวิดีโอนะครับ ลองออกแบบต้นกกดูนะครับว่าจะทำเป็นใบลักษณะไหนนะครับแล้วก็ปักอยู่ในแจกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอลบ นะครับ จะขอลบก่อนนะครับ เป็นแจกันที่ค่อนข้างสูง นะครับ อันนี้ ขอลบตัวบอกขนาด นะครับ ขอเลื่อนเสาๆนะครับ มาไว้ใกล้ๆนะครับ ประมาณจะได้เห็นระดับนะครับ ประมาณแจกัน นะครับแจกันดินประมาณนี้นะครับ ไปที่ view เอาแกนออก เอาเส้นร่างออกนะครับไกล นะครับ จากนั้นก็ไปที่ shadow นะครับ ไปที่ material ลอง ใส่สีนะครับ หรือใส่ ลายก็ได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ลองดูสินะครับ นะครับ โอเคครับ ด้านใน นี่นะครับ พอได้นะครับ พอได้สำหรับต้นกกนะครับ ลองผู้ชมวิดีโอลองหัดทำดู นะครับ เดี๋ยว จะมีเวิร์กช็อปหน้านะครับ ตอนทำใบไม้ ไม้ประดับกันนะครับ อันนี้ลองทำดูเองก่อน นะครับ เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆ สั้นๆนะครับ